วันนี้นะครับเรามีอยู่ใน Anime Last Stand ปรบมือครับ เขาบอกว่าอยู่ว่าฮาโลวีน part สองจุดห้า นะฮะ มี unit ใหม่เข้ามา ถึงกูจะดู unit ใหม่ยังไง กูก็คงไม่ได้หานะครับ เพราะมึงดูเวลก่อนว่าเหี้ยแล้ววะกูเวลหนึ่งกูไม่เคยเล่นใน map เนี้ยฮะ เคยได้เห็นเขาเล่นกัน แต่กูไม่ได้เล่นสักที เอ่อ map นี้เป็นแนวอนิเมะ Tower Defense นะครับไอ้เหี้ย map ที่เกลื่อนค่อนข้างเกลื่อน Roblox นะครับ อันดับแรกเรามีอัญมณีเขียวอะท่านผู้ชมกูควรไปทำอะไรก่อนดี เอออ๋อนี่ไงเราควรไป summon ก่อนนะฮะ นี่คือ summon ใช่ไหมเนี่ยทำไม map มึงดูแปลกๆวะมันดูโล่งๆอะท่านผู้ชมมันนี่โอ้ยเหี้ยแล้ววะเนี่ย summon ว้าว ตัวละครระดับโอ้เฮียเราต้องสุ่มอันกากาก่อนไหมเนี่ยโอ้โหหนึ่งครั้ง โอ้โหเฮ้ยทำไมใช้เยอะจังอ่ะ อ่ะเอามาวิตัวเฮียนะไอโซนิกจากวันพันแมนไอเฮียต่อไปเราก็ควรไป play เลยใช่ไหมไม่ใช่ เราควรใส่โค้ดก่อนนะฮะก่อนจะไป play ผมว่าโค้ดที่ผมใส่น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ซึ่งเออกูใส่แล้วกูได้แล้ววะตะกี้นี้กูไม่เห็น แต่มันไม่เด้งขึ้นอันเนี้ยไอ้เหี้ยกูโดนหลอกวะน้องไปเราไปอัญเชิญนะครับคนดูนะเผื่อจะมีอะไรตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวกูจำได้กูได้เหี้ยนี่นะเว้ยหาต้องรีเกมเหรอฮัลโหลนี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยแต่ได้แคปซูลเออหานี่มาเออควรเปิดดีไหมอ๋อที่กูได้คือไข่มุกไอ้เหี้ยกูได้แค่ไข่มุกอย่างเดียวเลยเหรอไอ้สัตว์เอามาเปิดอ่ะเปิดอ่ะห้าอันไปเลยมาเหี้ยอ๋ออ่าอ่ะโอ้ยเหี้ยแล้ววะนะใช้ทำอะไรสารสกัดของไฟเอ่ออันนี้เหี้ยไม่รู้อันนี้อันนะใช้สามารถอืมน่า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 จะอีโวอะไรเนี่ยน่าจะอีโวนะฮะส่วนนี้คืออะไรวะอันนี้ป่ะไอรี stat reroll เออนั่นแหละโอเคซึ่งผมก็มีหนึ่ง unit นะครับเวลสองแล้วไงวะนะโอเคอ่ะเราไปเล่นกันเลยนะฮะสำหรับ play เอ่อควรอันไหนดีเรื่องราวแล้วกันเรื่องราวเอ่อหมู่บ้านทะเลทรายนะฮะโอ้ว้าว let's go bro โอ้นี่คือด่านทะเลทรายของ map นี้นะฮะเออมอนมันออกมาทางไหนวะเฮ้ยอ๋อทางนี้วางเฮียนี่ไปเลยไปอ่ะวางวางไม่ได้อ่ะเกมเริ่มแล้ววางโอ้มีเสียงเพลงสุดล้าวใจเฮียเฮ้ยปิดกูปิดไปแล้วนี่อืมไอ้เฮียปิดไม่งเลยโอ้ว้าวนี่คุณโซนิกฆ่ามัน โอ้ my god โอ้โหโซนิกตีมตีเอลอีเนี่ยอ๋อเออเอเอลอีเนี่ยเป็นแบบทรงอะไรนะเขาเรียกว่าทรงอะไรนะกูไม่ได้เล่นแนวเฮียนี่มานาน ไปเราวางคุณโซนิกเพิ่มนะฮะเออไอ้เฮียตูงเถื่อนเหมือนกันนะเนี่ยโอ้เจ๋ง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 โคตรชิลครับน้องๆมีแค่โซนิกก็ผ่านด่านนี้นะฮะเพราะมอนแม่งกระโปกอ๋ออันนี้มีแบบผู้จัดการ unit นะฮะก็มาอัพตรงนี้ได้ว้าวเฮ้ย map นี้ทำมาดีนะเนี่ยไม่น่าเชื่อเรามา auto upgrade unit ดีกว่าครับเพราะกูขี้เกียจมานั่งอัปเกรดเองนะฮะคือเอฟเฟกต์มันง่อยๆอะคุณดูเลยกูแบบกูปรับภาพ low วะไอ้เหี้ยกูปรับภาพ low ไว้โอ้โหปรับภาพสูงสุดที่มันเป็นแบบนี้นี่เองโอ้โหนี่จะเป็นแบบมีออร่านะฮะถ้าปรับภาพสูงๆเฮ้ยมอนจะหลุดเหรออ่าไม่ใช่ไม่ใช่มอนคงไม่หลุดง่ายๆหรอกไอ้เหี้ยถ้าหลุดง่ายๆนี่กูด่าเลยนะฮะอุตส่าห์ได้ตัวอุตส่าห์อวยนะฮะอ๋อปรับคูณสองได้เหรอเหี้ยกูตาบอดไม่เห็นเออว่าอยู่ทำไมเกมกูช้าโอ้โหเริ่มมีการระเบิดนะเนี่ยโอ้โหโซนิกงับเกตเหรอวะเนี่ยโอ้โห เริ่มมีการระเบิดนะฮะโอ้โหถือว่าเป็นการอัปเกรดที่ดีโอ้โหเอฟเฟกต์แม่งอลังการที่หายเลยอะคือโอ้โหกูมองเหี้ยไม่เห็นเลยไอสัตว์หรือกูต้องปิดเอฟเฟกต์มึงวะน้องรวมๆแล้วแม่งชิวชิบหายเลยนะ wave สิบห้านะชิวๆนะโคตรจะชิวอะโอ้บอสเลือดหนึ่งหมื่นโอ้ว้าวโอ้ว้าวว้าวไอ้เหี้ยเริ่มไม่ชิวแล้วเริ่ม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 เหี้ยแล้วทุกคนเหี้ยแล้วทุกคนเหี้ยแล้วเหี้ยแล้วนะ bro เดี๋ยวทำไมเงินเหลือแค่นี้วะชิบหายแล้วเรากำลังจะแพ้ bro bro เรากำลังจะแพ้ไอ้เหี้ยบอสมึง smurf จังอะไอ้บอสชั่วหยุดรังแกผู้เล่นมือใหม่ได้แล้วแล้วทำไมกูกด X ขายไม่ได้ล่ะกูต้องมานั่งคลิกเหรอฮะโอเคกูว่าเออเราเราเราไม่รอดแล้วนะฮะเฮ้ยมึงตายให้กูเฮ้อะเหลือมึงตัวเดียวเนี่ยตายเถอะตาย please ตายบ้านกูเนี่ยจะแตกแล้วไม่ใช่มันหรอกแตกบ้านกูเนี่ยเรียบร้อยเลยไม่เฮ้ยอันนี้มีห้าทับห้าเราน่าจะรอดใช่ปะ เออเออใช่ใช่ก็เหี้ยแล้วและเกม bug ด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนะกูเล่นครั้งที่แล้วกูได้มาแค่สิบสามพ่อมึงตายเฮ้ยมึงกะไม่ให้กูแบบไม่ให้กูแก้ได้ได้แบบได้พันหนึ่งอะไรอย่างงี้เอาไปสุ่มสักครั้งกะไม่ให้กูเลยอ่ะไม่ไม่ให้อะไรกูเลยอ่ะฮะเฮ้ยหูยนี่เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยของเทพปะเนี่ยของเทพปะเนี่ยอ่าขอนะโมนะโมนะโมอ่ะฮะแค่นี้เหรอไอ้เหี้ยยังไม่ได้ลุ้นเลยนะน้องแล้วกูจะสู้มันยังไงไรบอสนั่นน่ะฮะรับรางวัลเอาอยู่ดีๆกูโอ้โหแค่รับรางวัลนี่โอ้โหกูได้เงินเยอะจังวะมาอัญเชิญเลยมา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 ขอของดีๆหน่อยได้ไหมของดีๆอุ้ยมีอูซูเทนเงินด้วยว่ะอันนี้ก็สุ่มได้ฮะทำไมครั้งนี้ใช้อะละห้าสิบอันนี้เวอร์ชันมีอูซูเทนเงินนะน้องอันนี้มีเสาหลักลมด้วยนะสุ่มอุซุยหรือสุ่มไอ้เฮียนั่นเดียวอะเฮียนี่ก่อนแล้วกันมาเออนี่ตัวว้าวซันจิเออเบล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 อ bro ทำไมได้จะตัวเกลือ bro อ่ะสุ่มเฮียนี่มาหนึ่งอันโอ้ยเฮียเอสตามาหาพ่อไอ้ควายอืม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 ไม่ได้ไม่ได้เกลือไอ้เฮียดีดีหน่อยดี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 ไม่ได้ตัวเฮียเลยเลยอ่าสองครั้งสองครั้งสองครั้งอืมอืมอืมเกลือไม่แต่มึงไอ้สัตว์เฮ้ยซันจิตัวนี้ตีไวจัดเฮ้ยทุกคนผมมีตัวแบกละเอสตาเอ่อเอาเฮียนี่มาว่ะอันอันนี้อันนี้ตัวอะไรนะตัวอะไรไม่รู้นะเราเอามาเราเอามากลัวทุกตัวที่กูใส่ได้สัตว์ครั้งนี้บอสไม่ตายนี่กูแบบกูลบเกม Roblox ทิ้งนะฮะแล้วกูไม่เล่นเกมที่นี้ตลอดกาลครั้งนี้ขอผ่านเถอะ please bro ต้องผ่านแล้วครั้งนี้ bro ครั้งนี้บอสเราจะเล่นแพ้แบบดีๆนะฮะเราจะวางวางตรงนี้อ่าซันจี้เราโอ้โหตีแบบนี้กูไม่น่าวางตรงนี้เลยน้องคือกูวางผิดทีแล้วเนี้ยอืมแต่ตีไวนี้คือแบบอันนี้เป็นข้อดีวางได้แปดตัวเหรอเฮ้ยตึงจังวะตอนนี้เราเปิด auto skip อย่างวะนะพร้อมอัตโนมัติเอ่อพร้อมอัตโนมัตินี่ไม่ควรนะไม่ควรไม่ควรเราจะสแปมวางแต่ซันจินะครับทุกคนซันจิตัวแบกเชื่อผมตัวมันน่าจะโกงแหละมั้งเราต้องวางซันจิรัวๆเลยเว้ยทุกคนเพื่อความเถื่อนนี้ให้ซันจิมันสแปมเตะคู่ต่อสู้ไอ้สัตว์ตึงพอตอนนี้เราต้องแบบอืมต้องดูก่อนว่าอัปเกรดคุ้มไหมอัปเกรดไม่น่าคุ้มนะฮะอันนี้อ่ะเราลองวางตัวนี้ดูก่อนตัวนี้อัปเกรดคุ้มไหมอัปเกรดอื มองว่ามองว่าคุ้ม โอเค งั้นเราวางแบบนี้แล้วกัน ตัวนี้ สี่ ตัวแล้วก็ที่เหลือเป็นซันจิ แต่ว่าใน unit นี้กำหนดเป้าหมายทั้งหมด อัปเกรดอัตโนมัติทั้งหมดนี้เราทำแบบนี้นะฮะเพื่อความหล่อเท่และครั้งนี้เราจะผ่านไปด้วยกันด้วยคนดู โอ้ว้าวซันจิแล้ว is so amazing มากนะครับทุกคนตี สองจุดเจ็ด วิไอเฮียนี่เทียบไม่ติดไอเฮียเนี่ยกากสุดซันจิกูยังเทพกว่าน้องเวลสิบห้าแล้วบอสโผล่มาเซกูจะให้ซันจิกูเตะคอมึงสิบทีติดต่อกัน เรามาดูกันนะครับว่าซันจิเราเนี่ยจะไหวกับบอสหรือเปล่า นี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเลือดโอ้โหโอ้โหโอ้โหรถโอ้โหรถรัวจัดโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยตายไวจังวะไอ้เหี้ยซันจิกูโคตรเถื่อนนี่ลองไปด่านต่อไปเลยน้องอ้าวเหี้ยด่านต่อไปทำไมต้องเปลี่ยน map ด้วยวะครั้งนี้เราเล่นแผนเดิมครับทุกคนสแปมวางซันจินี่คือแผนของเราสแปมวางซันจิไปเรื่อยๆ และจะผ่านให้คุณเองครับทางที่ดีเนี่ยไม่ต้องวางไอโซนิกกระจอกนี่ด้วยมึงดูดิไอ้เฮียเนี่ยตัวสามดาวยังดีกว่ามันทุกตัวไอ้เฮียไอ้เฮียซันจิโอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ซันจิไม่ใช่ซันจิไอโซนิกโอ้โหมึงนี่แบบตกกระป๋องแล้วนะฮะอย่าไปสรรหาหามันมา ตอนนี้เดินทางมาถึงที่ wave สิบห้าแล้วนะครับมาดูกันฝูงซันจิของเราจะสามารถฆ่าบอสได้แบบ easy ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าไหนซันจิตัวไหนอัพเยอะสุดตัวนี้โอ้พันสี่พันสี่โอ้แต่ครั้งต่อไปนี่โอ้โห เอส พี เอ มึงโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมามามาบอสบอสเลยสามหมื่นโอ้โห โอ้โหติดเบอร์รัวๆอ้าวทำไมครั้งนี้ทำไมไม่ได้ฮาโลวีนอ่ะเออไม่เป็นไรกูยังไม่รู้เลยฮาโลวีนมันเอาไปทำอะไรเนี่ยมาแล้วแล้วสรุปไอฮาโลวีนนี่มันคืออะไรวะเนี่ยอ่ะเปิดมาสิบสองอันมามามาโอ้ได้นี้อัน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 นี้โอ้ตะกี้นี่คืออะไรอันนี้เหรออันนี้ไม่ใช่ร้านค้านี่ใช่ไหมไม่ใช่โอ้อันนี้เอ่ออ่าเก็บไปได้เฮียกูทำเฮียอะไรนะมั่งเนี่ยน้องอ้าวทำไมนี่กูเป็นศูนย์นะน้องเฮ้ยกูโดนหลอกแล้วโอ้ my god ไอเกมมึงหลอกกูทำไมว่า Anime Last Stand ไม่น่ามีอะไรละนี่ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเฮ้ยทำไมกูยังไม่เวลสองสักทีวะแล้วทำไมโอ้โหตัวละครก็นี่ยี่สิบเจ็ดแล้วกูยังเวลหนึ่งอยู่เลย